ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานแถลงข่าวของซูซื่อกรุ๊ปตัวยาที่ปล่อยออกมาวันนี้ชื่อโอสถสวรรค์ชื่อนี้มาจากตำนานของเหยียนเซี่ยสวรรค์คือความหวังคือพลังชีวิตคือผู้ควบคุมสรรพสิ่งส่วนผสมทั้งหมดของโอสถสวรรค์สกัดจากพืชทั้งหมดผ่านกระบวนการกลั่นอย่างพิถีพิถันเปลี่ยนแปลงลักษณะทางชีวภาพ
ประธานซูชื่อฟังดูสุดยอดขนาดนี้มันจะให้ผลลัพธ์ยังไงครับ
โอสถสวรรค์สามารถฆ่าเซลล์มะเร็งได้ทุกชนิด
จริงเหรอคะ
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ทุกชนิดจริงเหรอคะ
เป็นยังไงครับเรื่องจริงหรือเปล่าครับเนี่ย
ท่านประธานคะแล้วมีแผนจะวางจำหน่ายเมื่อไหร่เหรอคะ
โอ้โหถ่ายไว้ถ่ายไว้สุดยอดมากเลยครับ
ราคาแพงมากไหมคะ
ไม่อยากจะเชื่อ
ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ไหมคะ
แกฝึกวิชากับฉันมา15 ปีเต็มๆทั้งที่สอนได้สอนไม่ได้ฉันก็ถ่ายทอดให้แกหมดแล้วเส้นทางหลังจากนี้แกต้องเลือกเดินด้วยตัวเองแล้วนะ
อาจารย์ผมทำใจไม่ได้ผม
เฮ้ยหยุดแกเชื่อสิ่งที่ตัวเองพูดหรือเปล่าฮะถ้าพูดนี้เสแสร้งยิ่งกว่าอะไรดีวันๆเอาแต่นอนหลับเอาแต่พูดถึงชาติกำเนิดชาติกำเนิดฮะเฮ้ยครับ ฉันจะมอบภารกิจสุดท้ายให้กับแกภายใน3 เดือนนี้ช่วยปกป้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อสุวรรณเฉียวแทนฉันทีเธอคือผู้คิดค้นโอสถสวรรค์หลังจบภารกิจนี้ผนึกมันจะถูกปลดออกเอง
งั้นผมจะรู้ชาติกำเนิดของผม แล้วใช่ไหม
จำเอาไว้ทุกสรรพสิ่งในโลกมีเกิดและดับสูญ
ซูหวานเฉียวเราจะไปหาจากที่ไหนอ่ะ
หวานเฉียวเพิ่งเจรจาไปได้ครึ่งเดียวบอกว่าจะไปก็ไปเสียมารยาทไปหน่อยมั้ง
หวานเฉียว
ขอโทษด้วยค่ะประธานไปฉันมึนหัวนิดหน่อยเอาไว้คุยกันวันหลังนะ
ดึกขนาดนี้แล้วคุณกลับไปก็ไม่ปลอดภัยไปที่โรงแรมของผมดีกว่าเราพักผ่อนไปคุยไป
คุณปล่อยพี่ฉันนะ ปล่อยฉันนะ ช่วยพวกเราด้วยช่วยเราด้วย ปล่อยนะ
เข้าไปเฮ้ยเข้าไปสิเฮ้ย
แกรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
นายไม่มีสิทธิ์มาตบหน้าฉัน
ฉันจะบอกให้นะนี่คือนายน้อยตระกูลไปคนสำคัญของฮู้ไห่
คุณชื่อสุวรรณเฉียวหรือเปล่า เธอสองคนถูกพิษเหรอ
ฆ่าซะ
ยา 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 สัว เฮ้ย ยา อ่า เฮ้ย อ่ะ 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 เฮ้ยไง อ่ะ อ่ะ อ่ะ
อ่า อืม อ่า
เดี๋ยว นี่มัน
ร้อนมาก
ยาปลุกกำหนัด ฮะ
ร้อนมาก เออ
สับเลยนิ่งๆนิ่งๆนี่
ฮะ
ถอนพิษให้คุณก่อนแล้วกัน ยี่
อย่ามาแตะตัวฉัน
ผมจะบอกคุณให้นะถ้ามัวชักช้าเส้นเลือดคุณแตกทั้งตัวแน่ โอ้ย โอ้โหโอ้โหอย่าใช้ลิ้นอย่าใช้ลิ้นโอ้ย ถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกผมจะเปลี่ยนวิธีถอนพิษแล้วนะ เฮ้ย
ฉันชอบคุณ
ฮะ โอ้โหลงลิ้นด้วยว้ายว้า เต็มคราบ ว้าย เพิ่งออกมาก็ทำภารกิจอยู่ที่นี่แล้ว นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย
นายเป็นใคร ทำอะไรฉันกับพี่สาวฉัน
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะ เอ้ย อย่ามามองแบบนี้สิ คุณเป็นฝ่ายรุกเองนะ ถ้าไม่มีผมคุณตายไปแล้ว อีกอย่าง ผมต่างหากคือผู้เสียหาย
ไอ้หน้าด้าน ฉันว่านายเห็นคนสวยและฉวยโอกาสมากกว่า
พูดอะไรของคุณ ผมเสี่ยงชีวิตช่วยคุณสองพี่น้องจากอันตราย คุณไม่พูดถึงบุญคุณสักนิด
นายนี่มันหน้าด้านจริงๆ
โอ้
บัตรใบนี้มีเงินอยู่5 ล้าน เรื่องในวันนี้ถ้ามีบุคคลที่สี่รู้แล้วก็ จะทำให้นายเสียใจแน่
เยอะขนาดนี้เชียว
ช่วยปกป้องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อสุวรรณเฉียวแทนฉันที
เอาอย่างนี้ ผมจะเป็นบริการดให้คุณ คอยปกป้องอยู่ข้างๆคุณ3 เดือน เป็นไง แล้วคุณจะต้องการผม